สวัสดีตอนเช้ามืด ที่ เมืองอูมประเทศเยอรมันนะคะ ตอนนี้ตีสี่ครึ่งนะ โบกำลังจะขึ้นรถไฟนะคะ ไปสนามบินสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ก็รถไฟ ที่โบขึ้นเป็นรถไฟความเร็วสูงนะคะ ไอ ซี อี เนาะ ก็ โบจองตั๋วไปเนี่ยเอ่อสี่สิบยูโรนะคะ แล้วคือทางเข้านี้ปิดโบต้องไปเข้าทางไหนวะ เอาทางเข้า ดอยช์บานปิดทุกคน เกิดแต่กับกูอีกแล้วนะคะ ดูดิ ข้างหน้าเราเป็นสถานีตำรวจนะ เอาแล้วเข้าได้ทางไหนวะ มันปิดอะ เอาอีกแล้วทุกคน อีเวนต์แรกก็คือทางเข้าดอยช์บานปิดนะคะ โอเค โบก็รอตรงนี้นะ ชานชาลาที่หนึ่งนะคะ Gleis Nummer eins นี่นะคะ ทุกคนก็มารอเพื่อที่จะ ขึ้นรถ ไอ ซี อี กันนะ ทุกคน รถไฟมาแล้วแต่เขาเปลี่ยน เปลี่ยนชานชาลาเป็นชานชาลาที่สอง โบจะลื่นล้มไหม เอาอีกแล้ววิ่งอีกแล้ว สถานีรถไฟอูม วิ่งอีกแล้วจ้า วิ่งอีกแล้ว สถานีรถไฟอูม แล้วมันไกล ไกลมาก ทุกคนมันไกล เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเอาเว้ย ทันไหม โอ้ย my god น่าจะคันนี้นะ มันเป็นมิวนิกว่ะ เอ่อ E C A six I six.
Um, no, that's to Munich. The next one is coming.
Uh, the next one will come here.
Yeah, yeah.
But they say here number number one.
Yes, but it changed. The track changed.
Uh, they change. You also go the same.
Yes, yes. I also go to Frankfurt
Okay, thank you so much.
too. Yes.
Thank you. โอ้ทุกคน ดีบอกไม่ขึ้นไปเป็นเป็น รถไฟคันอื่น มันเป็นรถไฟไปสนามบินมิวนิก <laughs> อูมอีกแล้วนะ สถานส สถานีรถไฟอูม <laughs> ไม่มีครั้งไหนที่โบไม่วิ่งนะคะ วิ่งตลอด หวังว่าไม่ผิดกระบวนแล้วนะ สนามบินแฟรงก์เฟิร์ต แฮมบูร์ก เอสเซนฮอฟบานฮอฟ อันนี้มัน class class หนึ่งอะ ตู้นี้มันคลาสหนึ่งเดี๋ยวขึ้นไปก่อนแล้วกัน อันนี้มันคลาสหนึ่งเราคลาสสองเลย เราต้องเดินไปอีก ในรถไฟ ไอ ซี อี ของ เยอรมันนะคะ ตอนนี้ห้องอาหารเขาปิดอยู่ไหมคน ปิดอยู่นะคะเนี่ย นี่คือห้องอาหาร มันขึ้นเหนือนะคะ คันนี้อ่ะ เลขสองน่าจะใช่ละ อันนี้น่าจะเป็นชั้นสองแล้วนะคะ โอเคทุกคนตอนนี้ เออ รถไฟออกแล้วนะคะ เขามาจอดแป๊บเดียวจอดไม่นานนะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ โบหวังว่าจะนั่งรถไฟถูกคันนะทุกคน ไอ ซี อี หกหนึ่งหก โอเค ค่ะตอนนี้โบก็มาถึงเอ่อ สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตแล้วนะ
Da hinten ist viel mehr Platz noch.
ก็เราจะไป terminal หนึ่งนะคะ ตอนนี้ ขึ้นรถตรงไหนก่อน terminal หนึ่งนะคะ ก็รถไฟ delay ประมาณเอ่อยี่สิบ ยี่สิบห้านาทีประมาณนี้นะ ถ้าไปทางนี้นะคะ Terminal หนึ่งตรงไปด้านไหน แต่ว่าโบโบต้องไปกดเงินด้วยนะ เพราะว่า เออตอนโบออกมาเนี่ย ธนาคารเขาปิดนะ ช่วงเนี้ยเขาไม่ให้กดเงิน เอ ที เอ็ม หลังเที่ยงคืนจนถึงหกโมงเช้าเนาะ ก็เป็นกฎใหม่ของธนาคารที่เยอรมันนะคะ เพราะว่า เขาโดนปล้นอะไรเงี้ยบ่อย โดนปล้นตู้ เอ ที เอ็ม กลางดึกอะ่ะเขาก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนเวลานะคะ ก็เลย <laughs> ต้องมากดเอาที่สนามบินพี่มาก็ให้บัตรมา มากดเงิน แต่ทริปเนี้ยโบตั้งใจว่าโบจะใช้เงินไม่เยอะนะ ไม่เกิน สี่ร้อย ยูโรนะคะ คือ สี่ร้อย ยูโรเนี่ยมันจะมีแบบบางวันโบต้องจ่ายค่าทัวร์อะไรอย่างเงี้ยด้วยอ่ะ คือจะรวมค่าทัวร์ที่โบจะซื้อ ซื้อด้วยอ่ะนะ สี่ร้อย ยูโรเนี่ย ก็ไม่อยากใช้เยอะนะคะ ทริปนี้เป็นทริปแบบ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจจะจัดทริปเลย แต่ว่ามันแบบ <coughs> มีปัญหา แบบ ความรู้สึกอารมณ์ส่วนตัวนะคะ ก็เลยอยากจะ หนีออกจาก พักหนึ่งไปพักผ่อนน่ะ เพราะว่าโบเพิ่งก็กลับจากไทยเนาะ แล้วคราวนี้กลับมาก็แบบมาเจอผู้คนที่ไม่เป็นมิตร <laughs> อะไรอย่างเงี้ยโบก็เลยแบบ อยากหา ที่แบบ เงียบๆสักสี่ห้าวันนะคะ พักผ่อน อืม พี่มาก็อนุญาตไงโบก็เลยนะคะ จัดทริปมาเที่ยว ที่คิวบาฮาวาน่านะคะ โอเค Terminal หนึ่งนะคะ นี่ Terminal หนึ่ง Terminal สอง ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ บริเวณ Terminal น่าจะ Terminal หนึ่งนะตรงนี้ เออเคาน์เตอร์เช็คอินคือโบเช็คอินออนไลน์มาแล้ว แต่เขาไม่ออก boarding pass มาให้ โบคิดว่าเขาน่าจะต้องมาตรวจวีซ่าอะไรอีกทีนะคะ เพราะว่าคิวบาเข้าประเทศเขาต้องมีวีซ่านะทุกคน Take I take this uh, and one one water please. เมื่อกี้โบก็แวะกินเอ่ออาหารนิดหน่อยนะคะ แล้วก็โบคิดว่าจะไปรอตรงแถวเคาน์เตอร์สายการบินอะ่ะ เขาบอกว่าอยู่ฮอซีเนาะ เนี่ยเขาจะ ขึ้นไว้นี่นะคะ Condor check in self check in ตรงนี้นะ ก็เช็คอิน เอ่อได้ boarding pass มาแล้วนะคะ gate โบนะคะ บี หกสิบสอง ตอนนี้โบยังอยู่แค่ บี สาม บี หกสิบสองทุกคน มันไกลมาก คือโบเดินมาพักใหญ่แล้วเนี่ย โบยังไม่ถึงเลยนะคะ โบก็ไม่รู้ว่า เมื่อไหร่เราจะเดินไปถึงนะ ตอนนี้โบก็มาถึงที่ฮาวาน่าแล้วนะคะ เพิ่งจะ landing เมื่อกี้เนาะ ก็ เราใช้เวลา เก้า ชั่วโมงครึ่งเลยนะคะ ที่นั่งเครื่องมานานมาก ก็จะรีวิวที่นั่งโบนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ จอ ให้ดูจอเขาใหญ่มากทุกคน จอแล้วแบบหนังเยอะมากนะ สายการบินกอนดอร์แอร์ไลน์นะคะเนี่ย หนังแบบ ดูดิ หนังเยอะมากเนี่ย ทุกคน แล้วเขาก็มีของกินให้นิดหน่อยนะ เพราะโบไม่ได้ซื้ออะไรมาเพิ่มเลยนะคะ โบซื้อแค่ตั๋วเครื่องบินไปกลับ เพราะว่าตอนโบซื้อมันมีให้ add แบบว่าอาหารการกินอะไรเงี้ย เออ แต่โบไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเลย กระเป๋าก็ไม่ซื้อเพิ่ม เป้ใบเดียวนะ ก็ โอเคเดี๋ยว ต้องผ่านขั้นตอนตรวจพาสปอร์ตอะไร แล้วก็เดี๋ยวโบไปเอาซิมการ์ดด้วยนะคะ โบจองซิมการ์ดออนไลน์เอาไว้เนาะ นี่นะคะ เครื่องบินลำที่โบนั่งมานะกอนดอร์ สีแบบ สีเขียว เขียวขาวนะ โอ้ไม่มี energy เลยตอนนี้แบบเวลาต่างกับเยอรมันหกชั่วโมงนะ เยอรมันเดินเร็วกว่าที่นี่หกชั่วโมงนะคะ กอนดอร์สายการบินตอนเดี๋ยวโบต้องไปเอาซิมการ์ดก่อนนะ โบซื้อซิมการ์ดไว้นะคะ โอ้ยวุ่นวายมาก คือคิวตอมอแบบว่า forever แบบรอนานมาก แล้วคือเราก็มารับซิมการ์ดนะ ตรงนี้หรือเปล่านะซิมการ์ด I already buy.
Yes.
I pay already online thirteen euro.
Ella la pagó online para que se la dieran en el aeropuerto.
Yeah, and they say come here to airport pick up.
La tres o en La Habana.
เมื่อกี้โบคุยกับเขาว่า <laughs> เขาบอกว่า
Mira.
ไปรับที่ฮาบาน่า
Sí, espérame aquí. El
คือโบอะซื้อซิมการ์ดแบบออนไลน์มาเนาะสิบสาม ยูโรนะคะ แต่ว่าเป็นแบบมารับที่ที่นี่นะที่ airport แต่ว่า โบไม่เห็นนะ โบไม่เห็นเคาน์เตอร์ซิมการ์ดนะ โบก็เลยเดินออกมานะคะ ทีนี้พอเดินออกมาก็ ไม่มีแล้วเขาบอกว่าต้องไปรับที่ในเมือง โอ้ทุกคนมันวุ่นวายมาก โอ้ยไม่เห็นเดี๋ยวบรรยากาศคิวบาทุกคน ประเทศคอมมิวนิสต์แบบของแท้นะเว้ย นี่ดูแท็กซี่เขานี่ดูรถตู้เขานี่ ดูรถแบบว่ารถสมัยแบบปีหนึ่งเก้าห้าศูนย์รถคลาสสิกนะคะ เต็มเลยนะ นี่นะคะ ลุงเขาชี้ให้โบดูนะคะ อันนี้เป็นเอ่ออนุสาวรีย์ปฏิวัติ Revolution อนุสาวรีย์ อ่าอันนั้นเป็นเชกูวารานะคะ ข้างหน้า อ๋อท้องฟ้ากำลังสวยเลยทุกคน ว้าว ดูดิ ตัดกับรถคลาสสิก ให้ลุงเขาพาไป มาถึง Airbnb แล้วนะคะ ตอนนี้โบเข้ามาเช็คอินนะคะ ในบ้านของลุง โอ
You like?
้
You like? This is my house.
อ๋อ your house
You have for today.
today อ่ะ to today tomorrow ลุงเขาก็พาโบมานั่งแบบตรงบ้านพักแกเนาะ ระเบียงหน่อยนะ โอ้วิวก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน วิวด้านบน แอบส่องหน่อย โบรู้สึกว่าประจำเดือนโบจะมา เริ่มแล้ว เริ่มแล้วนะ ตอนนี้ประจำเดือนโบ ตอนนี้โบก็เข้ามาเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เอ่อ ไปอาบน้ำไปอาบน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ห้องก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวโบให้ดูนะคะ ห้องเนาะ ประมาณนี้ ลุงแกให้น้ำมากินแก้วหนึ่ง โบบอกโบหิวน้ำ <laughs> ลุงแกให้น้ำมากินแก้วหนึ่งนะ แกก็ไม่มี แกบอกมีแค่นี้ แล้วก็มีเบียร์นะคะเนี่ย แกคิดสองยูโรกระป๋อง กระป๋องละสองยูโร โบแลกกับลุงเจ้าของโรงแรมนะคะ โบแลกมาเนี่ยหนึ่งร้อยยูโร ได้มาสามหมื่นสามร้อยกุ๊กต่อหนึ่งยูโรนะคะ ไปลงเครื่องมาเนาะ โบก็แนะนำให้รีบเดินมาก่อนเลยนะคะ มาตรงตมเนี่ย แบบนานมากเนาะ โบไม่รู้ว่าเขาเช็คอะไรแบบนานมากนะคะ เครื่องลงสี่โมงครึ่งโบเช็คพาสปอร์ตเสร็จตอนหกโมงเย็น คิดดูว่าต่อคิวนานขนาดไหน เออ แล้วก็มี เออชาวต่างชาตินะ ที่นั่งมาคันเดียวกันนี่แหละ ก็จากแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมันก็นั่นแหละค่ะ ฝรั่งเยอรมันอะ มาแซงคิวแบบ มาแซงสองคนตอนแรกโบก็ไม่พูดอะไรเนาะ เป็นคู่ผัวเมียกัน แล้วก็ทำท่ามาแบบ โอ้เพื่อนฉันอยู่ในแถวอะไรเงี้ย เดินมาแบบทักพูดคุยกัน แล้วก็เนียนไง เนียนแทรกไปสองคน โบก็อึบไว้ พอผ่านไปสักพัก มีวัยรุ่นผู้หญิงสี่คนเยอรมัน เดินมาปึ๊บอยู่ตรงข้างหน้าโบเลยแบบไม่ยอมมาต่อข้างหลัง คือข้างหลังโบไม่มีคนเลย ไม่มีคนมาต่อข้างหลังโบ โบทนไม่ไหวโบก็เลยบอกว่า sorry นะ อยู่แถวอยู่ข้างหลังนะ อยู่ต้องมาต่อข้างหลัง I นะ ไม่ใช่มาต่อตรงนี้นะ ตรงนี้ไม่มีแถวแล้วนะ นางหันมาบอก เอาเหรอ ก็เจ้าหน้าที่เขาบอกให้ฉันมายืนตรงนี้อ่ะโบบอกไม่ คุณต้องไปต่อข้างหลังสิ <laughs> คุณต้องไปต่อข้างหลังฉันสิ เออ คนข้างหลังแบบ เออ คนเขาก็รอกันทั้งนั้นอะคือแบบแล้วคนก็มองกันเยอะ <laughs> คนก็มองกันเยอะอะเออ โบก็แบบไม่สนใจเว้ยแม่งมา แซงคิวไม่ทนแล้วอะคือตมก็ตรวจพาสปอร์ตนานนะ แล้วต้องมาเจอพวกแซงคิวฝรั่งแซงคิวเนี่ย แบบเป็นอะไรที่น่ามึนมากพวกเนี้ยน่ามึนน่ามึนทำเป็นมา อยู่ข้างหน้าแล้วก็มาคุยกันงิ่งงิ่งงิ่งนึกว่าเราไม่กล้าพูดเรามาคนเดียว แต่คือแบบณนาทีนั้นคือแบบไม่ไหวแล้วอะ คือแบบ มาเรื่อยมาเรื่อย ถ้าเราไม่พูดก็นั่นแหละนะคะ ตั้งสี่คนอะก็ออกมาจากตรวจพาสปอร์ตเขาก็มีตรวจกระเป๋าอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรวจกระเป๋าเข้าเครื่องสแกนอีกรอบหนึ่งนะ นั่นแหละ แล้วก็จะเป็นสายพานรับกระเป๋าตรงนั้นเลยนะคะ แต่ว่าโบไม่มีกระเป๋าโหลดเนี่ย อืม แล้วก็มองหาซุ้มซิมการ์ดก็ไม่เห็น เออ แล้วก็โบก็นึกว่าอยู่ข้างนอก พอพ้นประตูออกมาข้างนอกก็ เป็นทางออกแล้วจ้ะ กลับเข้าไปข้างในใหม่ไม่ได้แล้ว <laughs> โบจะให้ดูเต้าเสียบบ้านเขามันเป็นแนวเนี้ยทุกคน โบลืมเอามา โบไม่ได้เอามา โบไม่มีชาร์จเลยนะคะ ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยใช้ power bank ชาร์จโทรศัพท์อยู่นะ ก็ไม่รู้จะรอดไหมนะคะ โบต้องไปหาเต้าเสียบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะที่เสียบที่มันรับกันได้อะ เซ็งมาก